สวัสดีครับ เพื่อนครับ เอฟ ซี ครับ เมื่อนี้มานั่งจอบครับ
มาจอบถ่ายคลิปเฮาดีดีแล้วก็ไปแบกนี่
อ่า
เสี่ยบี้เยหลี
มาจอบถ่ายคลิปเอเวอร์ครับ
เขาว่าอย่าถ่ายยามแต่งตัวยามแต่งตัว
อ่า สวยค่ะ
มันจะเห็นหัวโปกเลยเลย
สวย เอ้า เอาออกยังวิกมานี่
เอาบอสได้ขึ้นง่ายก็เลยเอาออก
อ่า
แล้วเจียวว่างไว้ก่อนหวีไปแล้วเรียบร้อย
บาดเสียงไหม
เขาจังอัดไว้
เออ
แล้วว่าเมีย
เสียงอัดไว้ในเทปนี่เนาะ
อันนั้นพยานพยานนั้น รับตาแล้วนั่งอยู่ผู้เดียวย่านนั่งผีเสื้อสมุทรบินออกมาเนี่ย
อ่า
แต่ย่าน แต่ข้างนี้แหละ
ว่า ว่า ว่า
บ้าน
แพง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 
ที่บอกบ่คือเราเด้
อ่า
แล้วพ่อขวงพ่อลง
แมน
แล้วกินอันแล้วกิน
ยังเป็นอาหาร
สงสัยจะกินคอซีวีพี ข้อกวางแม่ ข้อลวงข้อใหญ่
อ่า ไปซ้ายไปซ้าย
กินข้าวกับใบขยายพันธุ์หวัด
อ่า
เอาอีหลีแล้ว
คอยไม่ได้ว่าเด้อปลอด
พอแล้วตะกี้เราเป็นไอดอลหนูเด้
อ่าไอ้เวอร์เมาเนี่ย
โคโซกเนี่ย หนูโอ้หนูมักเล่าอีหลี
แต่ก่อนน่ะ
จ้ามักมักการเบ้ากัน การนั้นเล่านะแต่อยู่ฝ่ายสีข้ามหมดเลย แต่สมัยเราอยู่ฝ่ายสีข้าม
เสียงเรากล่องข้างบ้านนี่เนาะ
อยู่แต่สมัยตะกี้หมอลำฝ่ายสีข้ามนั่นแสนกว่าบาทเจ็ดแสนหมื่นก็เป็นโคตรทรงนี่หนูไปเบิ้ง
อ่า
ห้วยจนจนทึ่งหมดแล้วเนาะ
อ่า
จนแบบ เอาปิดแห้งกับตำมวนแต่ว่า มากหลาย
มื่อนี้ครับล่ำเรื่องเงาะป่าบาใบครับ เจ้าเบอร์ก็จะเป็น อำมาตย์บ่
เสไฮ
เสให้
เสหน้าบ่เป็น
เสให้ ถวายก๋วยเตี๋ยว
หน้าเป็นบ่ได้แล้วช่วงนี้
มื่อนี้จะถวายยังมื่อนี้
เมื่อนี้ก็เตรียมเบิ่งก่อน ถวายบังคอลาม
อ่า
ไปลอยเอาบักขามหวานไปในโจร
อ่า เอาไปถวาย บ่บ่บ่เด้ถวายหน่อไม้ นั่นเด้ สองถุงหมด
เดี๋ยวนี้น้องไม่ ขอถวายหลับเท่าที่หลับเท่าอยู่ไหน
อ่า
นี่เนี่ย
ถวายหลับเท่า
ไว้บอกไก่ นั่นแหละเขาเอิ้นตีนเข็ม โอ้ เพิ่งรู้นี่ล่ะ มันมาน้ำ เป็นเข็มเล่นปะ เออ ก็บอกได้สอด เข็มเบอร์ไหนล่ะนี่ เข็มมาลำก่อน มาลำก่อนมันต้องมีสอย เออ ใส่สอยน้องมันสอย
ว่าอะไรว่าอะไรไอ้ป้ายไม่ได้หัวเราะหัวซักหัวความอยู่นะ
โอ้ยน้องแต่แต่มันลูกโตเก้ากี่เดือน เอาลงไม่ซะ
ไปครับ อย่าไปส่งอีหลาขึ้นเวทีแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ เจ้าหูบ่ว่าข่อยไป ไปเฮือนเจ้ามื้อนี้
ไปเห็นกล้องเออไปเห็นนั่นคลิปเจ้า
อ่า
เออแวบๆบางบางขี่รถมานี่แหละ
อ่า อ่า
ครับผมไม่ได้เบิ้งครับ เห็นแต่พ่อว่าฟังอยู่เสี่ยบี้มามาแวะถ่ายคลิปนี่เนี่ยท่าน
อ่า
เออ พอดีผ่านหน้าบ้านมาเมื่อคืนนี่
โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ไปนอนมาได้ลูก
บ่ลูกหรอก
เออ
เจ็ดโมงกว่ากำลังจะเข้าแปดโมง
ครับ เพื่ออะไร สวยสวย
พ่อนอนเห็นของดีวะ
ไปเข้าห้องน้ำพ่อคันห้องนึงบ่มีประตูห้องนึง ข้อมูลเต็ม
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 ไปเจอสัตว์ประหลาดมาบัดนี้ ของดี
ห้องนึงอ่ะ ห้องนั่งห้องนึงสะอาดที่สุดเลยแต่บ่มีประตู
ไปเจอสัตว์ประหลาดมากขนาด
ห้องนึงข้อมูลเต็มไปของน้ำน้ำกันเมื่อกี้นี่ ของน้ำพ่อกัน
แม่พากันกินตับ
อ่ากินรายละเอียดเลย พี่กี้ ที่เศร้านี่ไหม
มีซูมือเด้พ่อ
เหรอหรือเราไม่เห็นเหรอ
พ่อนี่ก็สวยแต่ผมหางมา ผมจริงได้แม่ ไอ้ผมอื่น ผมจริงแต่เป็นของคนอื่น ล้อเล่น
เอาประกาศใช้ด้วย
เมื่อยเมื่อย เมื่อย
เอาเมื่อ
ละเมื่อยละเมื่อย
วันนี้
ทางไปคุณย่าแล้วครับพี่น้องครับ
วันนี้ยังสันท้อง
อ่าคุณย่าออกมารับ
เป็นว่าไม่มี สันท้องสันท้อง
มีอยู่คนนี้มี
มีเล็บได้ไหมเนี่ย ใช่มีเล็บ
ปังปัง ไปน้ำลาย
ไม่ได้ตีกระบังเหรอ
ขึ้นสากว่ามาเนี่ย
ว่าครบ ไม่อยากประกาศตี
วันนี้ขึ้นสากวะ
บอจ้ะ
โอเคครับ
ไกลเนาะจับสาวน้อย
ปังปังลูกสาว
คืนนี่กับวันเมื่อวานนี่ก็ไม่ได้นอนย้อนไปหาคนรถ วันนี้ก็ยิ่งไม่ได้นอนอีกขึ้นขึ้นสาก
พ่อเอกนี่
เกิดปุยปุย
ไปครับแฮบุญพาเวทครับพี่น้องครับ โอ้ย โอ้ยเสียเสียหัวเขาซักหัวความแล้วเนาะ อ่ะเจบีก็สิส่งแค่นี้แหละครับพี่น้องครับ บ่ได้เขาไปส่งข้างในครับ หลายแล้ว หนึ่งกับบ่ได้เกะกะทางแดนเซอร์น้ำ ฝากกดติดตามครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับทางช่องเซบี้ด้วยนะครับ ดันให้ถึงแสน subscribe นะครับ ทีมงานกับเขาไปส่ง ข้างในแล้วครับ เมื่อนี้ก็โหลดคลิปมาได้นะครับพี่น้องครับ สัญญาณบ่ค่อยมี อยู่กลางหุบเขาคุณนะ ผู้ใดโหลดไล่ก็ มันแล้วแต่โทรศัพท์นะครับ เซบี้ก็บ่โหลดมาได้อยู่สองคลิป ก็ฝากไว้สักนี้แล้วครับพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ฝากครับเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ได้กด subscribe ดันให้ถึงแสน subscribe ครับอีกนิดเดียวเองครับสิถึงแสนแล้ว นะครับดันให้ถึงแสนนะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ